คิวเพรสออร่าไวท์มิราเคิลครีม โดฟแฮร์แคร์วิตามิน
ผู้ชายคนนี้ค่ะโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันคำว่าอ้วนดำอ้วนดำนี่มันเป็นแบบ character ติดตัวเข้ามาตลอดแต่วันนี้เขาประกาศแล้วว่าเขาจะไม่ใช่ผู้ชายอ้วนดำอีกต่อไปจะเป็นจริงหรือไม่ฟังจากปากเขาค่ะขอเชิญพบกับแจ็คแฟนฉันหรือเฉลิมพล ทิฆัมพรธีรวงศ์ค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
แม่ครับผม
เชิญนะครับเชิญนะครับ
เออ
นั่งสะดวกไหมครับ
คุณแม่ครับ
ครับพี่
ช่วยนิดนึงครับเอาอันนี้ออกได้ไหม <laughs> มันแน่นไปครับผมเก้าอี้คุณต้อง
มันแน่นขนาด
เดี๋ยว
เปลี่ยน
นั้นเลยเหรอ
นะ
ผมว่าเก้าอี้คุณต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ เอามาทำไม
นี่เป็นแขกรับเชิญคนแรกที่ต้องเอาเบาะออกเลยนะเนี่ย
อึดอัด
แล้วยังไงไหนคุณเมื่อกี้อุตส่าห์บอกว่าคุณจะไม่อ้วนดำอ้วนดำแต่นี่ก็ลดแล้วเหรอ
นี่ไงประกาศวันนี้เลย
ว่า
จะไม่อ้วนอีกแล้วครับผม สัญญาเลยสัญญาเลย
น้ำหนักที่พีคที่สุดหนักที่สุดที่เคยหนักคือ
130 กิโลครับ
คุณจะลดให้ได้เท่าไหร่
ผมจะลดเหลือ100 กิโลครับ ถ้าผมผอม
ภาย ในอะไรภายในอะไร
ภายใน3 เดือน
3 เดือน
ใช่
นี่คือสัญญาลูกผู้ชายที่คุณพูดออกทีวีนะแจ็ค
ผมสัญญาเลยเพราะตอนนี้นี่ผมหันมาขี่ม้าครับ ขี่ม้าเนี่ย
อะไร
จริงลงไป10 กิโลอ่ะ
จะเชื่อคำพูดมันได้ป่ะเนี่ย
จริงๆไป
นี่เอาจริงนะนี่คือตั้งใจจะลดจริงป่ะเนี่ย
ตั้งใจวันนี้มาคือผมเนี่ยมาหาไอดอลเรื่องการออกกำลังกายอย่างคุณกาละแมครับผม
เดี๋ยวถามหน่อย
ครับพี่
จุดเปลี่ยนของคุณคืออะไร
คือตอนแรก จุดเริ่มต้นในการอ้วนของผมเนี่ยมันมาจากแฟนฉันนะครับพี่แล้วคนเนี่ยก็จำอ้วนดำอ้วนดำอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเนี่ยผมหนัก50 กิโลนะตอนเล่นแฟนฉัน เนี่ย อันนี้เด็กไปอันนี้เด็กไป
50เดี๋ยวไอเด็ก3ตัวบนนี่คุณด้วยป่ะเนี่ยไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อันนี้ <laughs> เป็นความชอบผม
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าอยากมีลูกอยากมีแบบนี้
ไม่เอาแจ็คมันจะเป็นโรคจริงๆคือตอนแรก
มันตายไวดีอ่ะ
ตายไวอะดิ อ๋ออยากตายเร็วๆ
ยังใจเย็นยังใช้ชีวิตไม่คุ้มแต่ไม่คือมา
50 โลตอนนั้น50 โล
ตอนนั้น 50 กิโลครับผมตอนแฟนฉันนะฮะแล้วก็ตอนเนี้ยขึ้นมาเกือบ70อะพี่
นี่ไงแล้วอะไรอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวละแจ็คมันต้องเปลี่ยนตัวเองละ
มันมีทั้งโรคภัยไข้เจ็บแล้วแต่ผมไม่ซีเรียสเพราะผมรู้สึกว่าผมทำบุญบ่อยครับ
ไปตรวจร่างกาย
ผมก็เลยไปตรวจร่างกายปรากฏว่าเจอนิดนึงฮะ
คือ
หมอบอกว่าเป็นโรคแบบระวังไขมันในตับ
อ๋อมันเริ่มมาพอกตับแล้วใช่ไหม
แต่มันยังเป็นไวรัสที่ยังหลับอยู่มันยังไม่ตื่น
นี่ไงเราก็เลยยังประมาท
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ
เราก็เลยประมาทอยู่คิดว่ายังไม่เป็นไรมาก
น้ำหนักมันเยอะมันเลยเกิดปัญหาครับพี่แม่ก็เลยเครียดนิดนึงครับ
ไปไหนมาไหนเดินทางเป็นไงบ้าง
เรื่องเดินทางนี่ต้องบอกว่าผมนี่คือแบบ ต้องบอกว่าขับ BM Series 5 นะครับตอนนี้
ก็ขับขนาดนี้หญิงยังทิ้งเลยคิดดู
เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย <laughs> คือ
แล้วไง
แล้วเกิดปัญหาคือว่าออกมาได้ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
แล้วไง
แล้วมันจะมีที่ปรับเบาะอะพี่ มันแตก
ให้ ฮะ ไอ้ปรับให้แบบให้เอ็นขึ้นเอ็นลงเนี่ยนะ
<laughs> มันแตก ใช่ใช่มันแบะไปเลยอะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห นี่ขนาด น้ำหนักแบบลดระดับแบบแพงๆอะแล้วมันหักได้นี่คือแบบโอ้โหเราแบบ
แสดงว่าเราเกินมาตรฐานแล้วอะ
ใช่ใช่ครับผมก็เลย
ขึ้นอะไรอย่างงี้ขึ้นเครื่องบินคุณทำไงอะสมมติคุณไป economy ไหม
คือใครครับ
economy class
<laughs> คือเขาเป็นใครคืออะไรพี่
ชั้นประหยัดชั้นประหยัด
อ๋อชั้นประหยัด
คุณเวลานั่งคุณนั่งชั้นประหยัดหรือชั้นแบบ
ไป ชั้นประหยัดครับผมเพราะว่าเวลาไปงานเขาก็จะออกตั๋วให้
อ๋อชั้น เป็นชั้นประหยัดแต่เก้าอี้มันก็เล็กนะ
ใช่ เล็กมากแล้วเบียดปุ๊บพอเบียดปุ๊บข้างขาหนีบแล้วมันหนีบกันแล้วมันเหงื่อออก
แล้ว โอ้โห
โอ้เหม็นมาก <laughs> คือแบบแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า
เนี่ยมันหนีบได้เหรอไหนลองหนีบดิมันเนี่ยมันได้สุดแล้วอ่ะ
ปัญหาตรงนั้น มันไม่ได้ไงเนี่ย มันไม่ได้แล้วเนี่ย
มันได้แค่นี้มันไม่สามารถติดชิดอ่ะ
ไอ้ปัญหาไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ปัญหามันคือตอนเขาเครื่องจะขึ้นปุ๊บเนี่ยรัดเข็มขัดเนี่ย รัดไม่ได้ครับ
อ๋อมันไม่รอบเหรอ
ไม่รอมันติดพุงพี่ผมก็เลยกลัวแอร์โฮสเตสเขาด่าก็จับไว้แบบอะไรเงี้ย
อ๋อ อย่างนี้ แต่ไม่ได้เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยตัวเองแต่กลัวเขาด่ามากกว่า
รอให้มันแบบสัญญาณไฟขึ้นแล้วโอ้ยกูจะเป็นลมแล้วนะ
ตึ้ง มันใช้ชีวิตลำบากอ่ะแจ็คแล้วอย่างนี้ยังไงครั้งนี้คุณตั้งใจจะลดคุณจะลดยังไง
ผมจะออกกำลังกายครับผมจะหันมาดูแลตัวเองก็คือปั่นจักรยานอันดับแรกเลย
เริ่มปั่นยัง
เริ่มปั่นแล้วเมื่อคืนก็ปั่นไป
แล้วเป็นไง
อ้าวไม่ชงจักรยานเลย
แล้วจักรยานเป็นไง
<laughs> ก็โอเคพี่ก็คือแบบว่าจักรยานแหละปั่นไปตอนแรกโอเคเพราะมันราคาแบบโอเคเลยอะแล้วปรากฏว่าเมื่อ2
เหรอ
วันที่ผ่านมาไปปั่น
เป็นไง
ยางแตกครับผม <laughs> ยางแตกคือแบบโหปิ้นเลยอะ แล้วก็แบบ
จริงเหรอ
ไม่ไหวพี่มันอ้วนเกินครับ
จักรยานก็ดูแพงนะรับไม่ไหวเหรอรับน้ำหนักไม่ได้เหรอ
เราไม่ได้สูบด้วยแหละเราแบบว่าแล้วเราขับเร็วอะแล้วมันก็เลยแบบแตกก็เลยแบบว่าต้องไปทำใหม่อะไรเงี้ยครับพี่นี่ก่อนมารายการนี่ก็คือไปฟิตเนสก่อนครับ
จริงป่ะ
จริงพี่
คือคุณจะออกกำลังกายทุกอาทิตย์ทุกวันโอ้โห นี่คงออกเยอะจริงๆลมเข้าท้อง
เพราะมันกรดไหลย้อนด้วยครับ
โอ้จริงป่ะเนี่ย
เป็นด้วย
ก็นี่ไง
ใช่ครับ
เวลาคนอ้วนมันจะเป็นอย่างนี้แล้วฟิตเนสคุณไปบ่อยแค่ไหน
ก็เสร็จรายการของพี่วูดดี้นะครับก็จะไปทุกครั้งตอนเช้านะครับแล้วถ้ามีงานต่อก็ค่อยไปทำงานต่อแล้วพอเสร็จจากงานปุ๊บเนี่ยแล้วถ่ายเสร็จของพี่ปุ๊บก็ไปเข้าต่อครับ
เออ อ่ะ โอ้โหวันหนึ่งเข้า2 รอบนี้เหรอถ้ามีโอกาส
ใช่คือมันต้องเอาจริงนะครับผมแล้วผมก็ทานพวกเวย์โปรตีนหรืออะไรเงี้ยบำรุงอ่ะจริงจังเลยเพราะผมกะจะเล่นเอากล้ามไงเนี่ยผมก็ไปเล่นกับพี่อ้ำ
เออเออ เออเออ เล่นกับอ้ำอธิชาติเลย
ใช่ครับผม
กะให้กล้ามเป็นอ้ำอย่างนี้เลย
ใช่ครับคือมันเหมือนกับว่ามันอ้วนเกินไปครับ
โอ้ดิ
แล้วซื้อเข็มขัดหลุยนี่แม่งไม่เห็นเลยอ่ะ คือแบบ มันบังไง มันบังหมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องใส่เข็มขัดก็ได้ป่ะ
เออมันเลยปมด้อยอ่ะปมด้อยของเราอ่ะ
แล้วเนี่ยนะเดี๋ยว โทษนะลุกขึ้นอีกทีดิเป็นการใช้เข็มขัดหลุยที่สุดจริงๆอ่ะสุดมากอ่ะแล้วอะไรรู้ป่ะนี่มันโอ้โหเธอมันจะออกจากรูแล้วอ่ะเข้าใจป่ะเออจะขาดแล้วอ่ะ
ขาดแล้วขาดแล้ว เดี๋ยวสั่งใหม่แล้วตอนนี้
มันเหนียวไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันเป็นปมด้อยนะมันไม่ได้แบบว่า
มันต้องลดแล้วแจ็คนี่ลดมานานยังตั้งใจลดมานานยังเนี่ย
ก็เดือนหนึ่งแล้วฮะเดือนหนึ่งครับตอนนี้นี่เน้น
ลดไปยัง
อัพรูปลงไป5 โลครับผม
5 โลแล้ว
ใช่ครับ
มันท้อไหมตอนแรกๆที่เริ่มทำมันท้อไหม
มันท้อมากพี่เราไม่ได้ทำแค่เพื่อตัวเอง
เออ
เราทำเพื่อแม่เราด้วยแล้วก็บวกกับให้แม่เราลดด้วยเพราะแม่เนี่ยผมก็หนักประมาณ140นะ
เออ เออ อุ้ยต้องลด
แต่ผมให้วิธีแม่คือโลละบาท ก็คือทองให้ทองเลย
อ๋อ เออ
ตอนนี้แม่ลงมา20แล้วบอกแม่จะลงแรงหนาเนี่ยฮะ
เอา ก็ดีแล้ว
โมโหอ่ะโมโหอ่ะ
เอาหน้าเพื่อสุขภาพเขา
เออ กระเป๋าผมแฟบไปเนี่ยลงจังเลย
เอาก็ดีกว่าแกต้องจ่ายเงินระยะยาวเวลาเป็นโรคนะ
อ๋อ โอเคโอเคแล้วค่อยเอาไปคืนเนาะเออค่อยเอาคืนโอเคโอเคโอเค
เอ อ ถูกป่ะคุณหลักจะเปลี่ยนมากินดีออกกำลังกาย
ครับ
ลงไป5 กิโลนอกเหนือจากนั้นมันเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตตัวเองบ้าง
smart ขึ้นดูเท่ขึ้นแล้วก็ดูแบบหายใจ เอาก็จริงอ่ะ
เขารู้สึกของเขาเขารู้สึกของเขา
จริง
หายใจดีขึ้นเหรอ
หายใจดีขึ้นแล้วคุณรู้เปล่าว่าผมมีเทคนิคจะมาบอก
ยังไง
การหายใจที่ถูกวิธีคืออะไรรู้ไหมฮะหายใจเข้าเนี่ยคือท้องป่องนะ
อ่ะ
แล้วหายใจออกเนี่ยท้องแฟบ
เออ เออ
บางคนไปหายใจผิดวิธีครับผม
เออใช่ใช่
นี่เรื่องจริงนะครับ
เออแล้วเมื่อก่อน
เข้าใจปะเนี่ย
เข้าใจ
อ๋อ ว่าไงครับ
อันนี้คือหายใจเข้าตลอดเวลาเลยหรือเปล่าครับ
อ่ะดิฉันเชื่อว่าคุณทำได้คุณตั้งใจมาขนาดนี้แล้ว1
ครับ
เดือนคุณไปละ5 โลขอให้คุณทำได้
ได้ครับพี่แม่
สุขภาพขายดีวันดีคืน
ครับ
แล้วก็ดิฉันเฝ้ารอการโชว์รูปร่างของคุณนะคะ
ซิกแพคแจ็ค 6แพ็ค
เอ อ ขอบคุณค่ะแจ็คเฉลิมพลทิฆัมพรธีรวงศ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่แม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณรอดูเลยดาราสาวที่บอกว่าเคยอ้วนมาก่อนแต่
อ๋อ
พี่ปุ๊กกี้มีโรคถึง7โรคต้องหยุดงานไป 7-8 ปี
โอ้ปุ๊กกี้ชาลาลาล่านะ
ไม่ใช่คนละคน
อ๋อ พี่ปุ๊กกี้น่ะ
ดูกันเดี๋ยวคุณจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยเราไม่อยากเป็นเช่นนี้สักครู่เดียวค่ะ
ครับ
I'm sexy. อยากจะได้กล้ามแขน อยากจะได้กล้ามขา